โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ แก้ไขปัญหา OBS Studio หน้าจอดำครับ คือปัญหานี้ แก้ได้ครับ คือแบบว่าทุกคน แบบนี้นะครับ คือผมจะDisplay Capture นะครับมันเป็นหน้าจอดำครับทุกคนไม่ได้นี่ ยังไงก็ไม่ได้ คือมัน ทุกคนน่าจะรู้ว่า รู้วิธีแก้วิธีที่หนึ่งก็คือการไปปรับการ์ดจอ แต่บางครั้งการปรับการ์ดจอมันก็ไม่ได้นะครับ คือเราต้องไปที่นี่ครับ คือเราต้องไปที่นี่ครับทุกคน ทุกคนต้องรู้ครับปิดโปรแกรมไปก่อนครับ เข้าไปที่ setting ครับทุกคน ได้แน่นอน 100% ครับทุกคน เดี๋ยวผมจะบอกวิธี ถ้า วิธีที่หนึ่งก่อน ก่อนผมจะไปบอกวิธีที่สองถ้าไม่ได้วิธีที่หนึ่งเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูวิธีที่สองครับ วิธีที่หนึ่งก็คือ เข้ามาที่การ์ดจอ NVIDIA นะครับ ถ้าของใครเป็น NVIDIA นะ การ์ดจอ NVIDIA ให้เลือกตัวที่สอง จากนั้นให้ทุกคน หาคำว่า OBS Studio แล้วให้ทุกคน ตั้งค่าการ์ดจอนะครับ ทุกคนจะตั้งค่าการ์ดจอยังไงก็ได้ครับ สมมติทุกคนมีปัญหาทุกคนก็ เลือกอันสุดท้ายครับ ก็ได้ตัวนี้ครับ เลือกตัวนี้ครับ แต่ผมไม่เลือกครับ เพราะผมจะใช้วิธีเดียวครับ ก็คือวิธีนี้ครับทุกคน คือวิธีนี้ครับ เข้าไปที่ setting วิธีนี้ได้ผลชัวร์ครับ เข้าไปที่ system เข้าไปที่ graphic setting จากนั้นเข้ามาที่ browser ให้เรา เลือกหาคำว่า OBS Studio ตัวนี้นะ ครั้งแรกมันจะมาหน้านี้ให้ทุกคนเข้ามา ที่ Drive C โอเค จากนั้นให้ทุกคนเข้ามาที่โปรแกรมไฟล์ จากนั้นให้ทุกคนเข้า ค้นหาคำว่า OBS Studio นะครับ นี่ แล้วเข้ามาที่ bin ครับ แล้วกดเข้าไปที่ OBS กด Add จากนั้นคุณตั้งค่า Option มัน ให้ทุกคนเลือกคำว่า Power Saving ครับ โอเค หรือว่าทุกคนจะเลือกตรงไหนก็ได้ครับ แต่ เพื่อความชัวร์ให้ทุกคนเลือก Power Saving ถ้ากราฟิกเราแรงพอเราก็เลือก High Performance ผมจะสาธิตให้ทุกคนเลือก Power Saving นะครับ ก่อน ถ้าคอมทุกคนแรงก็เลือก High Performance ก็ได้ Performance ก็ได้ โอเค เลือก Saving จากนั้นให้ทุกคนติ๊กออกครับ มาเข้าดูที่ OBS Studio เลยครับ ว่ามันจะได้แน่ทุกคน เห็นไหมทุกคนได้แล้ว ทุกคนได้ครับ เดี๋ยวผม remove ใหม่ก็ได้ นี่ เดี๋ยวผม display capture โอเค ก็ได้ครับ เหมือนเดิมได้ครับ โอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ คือผมตั้งใจมาบอกทุกคนครับ คือวิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายครับสำหรับทุกคนที่จะ ติดตั้งเฮ้ยไม่ใช่ คือวิธีสุดท้ายสำหรับทุกคนที่จะช่วยให้ทุกคน บันทึกหน้าจอผ่าน OBS ได้สำเร็จครับ บางคนก็หน้าจอดำก็ไปปรับที่การ์ดจอก็ปรับไม่ได้ครับ ปรับไม่ได้ก็ต้องมาปรับที่ setting นะครับทุกคนนะ โอเคก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผม นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสตรีมเกมให้ดูนะครับครั้งหน้า โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย